จัดให้ตามคอมเมนต์เลยค่ะ เทียบจัดเต็มทุกรุ่นแบบจุกๆนะคะ iPad Gen สิบ เทียบกับ iPad mini หก iPad Air สี่ แล้วก็ iPad Air ห้า ค่ะ ต่อจากคลิปเดิมนะคะ คลิปที่จันได้ตอบคอมเมนต์ไปคลิปที่แล้วใช่ไหมก็มีคนเรียกร้องมาเยอะมากๆเลยว่าอยากให้เราลองเปรียบเทียบให้ดูหน่อยว่า Gen สิบ Air สี่ Air ห้า หรือ Mini หก เนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันซื้ออันไหนดีนะคะ มาคลิปนี้ค่ะ เทียบให้ดูทีเดียวเลยค่ะ มาเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คู่นี้นะคะ เปิดตัวราคาเท่ากันแต่ไซส์ไม่เท่ากันค่ะ นี่คือ iPad Gen สิบ กับ iPad mini หก ค่ะแจนขอสรุปสิ่งที่เขาแตกต่างกันชัดเจนก่อนเลยนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของหน้าจอเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้คือจอ สิบจุดเก้า นิ้ว อันนี้คือจอ แปดจุดสาม นิ้วค่ะ แตกต่างกันด้วยไซส์อย่างชัดเจน เรื่องที่สองคือเรื่องของสีและตัวเครื่องค่ะ แตกต่างจาก Gen สิบ แน่นอน เพราะว่าคนละโทนสีกันเลย mini หก เนี่ยมันจะเป็นโทนสีแบบทางการแบบพบปะลูกค้าได้สีมันจะเข้มๆหน่อยนะคะ ส่วน Gen สิบ เนี่ยโอ้โหแฟชั่นเลยคือจัดเต็มสีสัน colorful เลยค่ะ เน้นเด่นไว้ก่อนมองเห็นมาแต่ไกลว่าใช้ iPad Gen สิบ ค่ะ เรื่องที่สามค่ะ คือเรื่องตำแหน่งของปุ่มเพิ่มลดเสียงแตกต่างกันเลย iPad Gen สิบ จะว่าไปก็คืออยู่ข้างๆ มันก็จะง่ายหน่อยกดบนกดล่างเนาะเราก็จะแบบคลำแล้วก็รู้ ส่วน iPad mini หก นะคะ จะอยู่ด้านบนก็คือคุณก็ต้องดูว่าซ้ายกับขวา ก็ถ้าสมมติคุณคลำคำดูก็อาจจะแบบนิดนึงเนาะไม่รู้ว่าไหนลดอันไหนเพิ่ม อันนี้ก็จะง่ายกว่าเพราะคุณหยิบตั้งขึ้นมาก็สามารถกดได้เลยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดส่วนตัว เรื่องที่สี่ค่ะ คือเรื่องของตำแหน่งกล้องที่ถูกปรับมาเรียบร้อยแล้ว อย่างที่รู้กัน iPad Gen สิบ เนี่ยกล้องจะอยู่แนวนอนนะคะ ก็คือตั้งอยู่ตรงนี้ จากแต่ก่อนจะอยู่ด้านบนตรงนี้ใช่ไหมคะมาอยู่ตรงนี้แล้ว ส่วนตัวนี้ค่ะกล้องยังอยู่ที่เดิมก็คืออยู่ข้างบนตรงนี้นะคะเรื่องที่ห้าค่ะ คือเรื่องของค่าสีที่หน้าจอ iPad Gen สิบ เป็น เอส อาร์ จี บี แต่ mini หก นะคะ เป็น พี ทรี ค่ะ ส่วนความสว่างเนี่ยก็ให้เท่ากันเลยคือ ห้าร้อย nit นะ แล้วก็เรื่องที่หกค่ะ Apple Pencil ใช้คนละ Gen เลย อันนี้ใช้ Gen หนึ่ง ส่วนอันนี้ใช้ Gen สอง ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่เจ็ดค่ะ เรื่องของชิปเซ็ต iPad Gen สิบ ให้มาที่ชิป เอ สิบสี่ Bionic ส่วน iPad mini หก เนี่ยให้มาที่ชิป เอ สิบห้า Bionic ดังนั้นชิปตัวนี้นะคะจะแรงกว่า ต่อกันด้วยเรื่องที่เหมือนกันบ้างดีกว่า เรื่องที่เหมือนกันเนี่ยคือเรื่องของคุณภาพกล้องหน้าค่ะ และกล้องหลังเพราะว่ามีความละเอียดเหมือนกันก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ มีพอร์ตเป็น ยู เอส บี ซี ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค แล้วก็รองรับ ห้าจี ได้ทั้งคู่เลยค่ะ ความจุก็มีเหมือนกันก็คือเริ่มต้นที่ขนาด หกสิบสี่ กิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ ให้เลือกเหมือนกันทุกอย่างเลย ต่อมาค่ะ มาเทียบรีวิวเรื่องของการใช้งานกันบ้างดีกว่า เริ่มที่การจดการวาดมาดูซิว่า สอง ตัวนี้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไหม แต่เอาจริงๆนะ เท่าที่แจนลองมาแจนว่าทั้งคู่สามารถทำได้ดี แต่ความใหญ่ของ iPad Gen สิบ มันเลยทำให้เรารู้สึกใช้งานได้ง่ายกว่า ดูละเอียดมากกว่าแบบเข้าตาเต็มตามากยิ่งขึ้น แต่เรื่องของการหยิบปากกามาเขียนแล้วมีความ smooth เนี่ย iPad mini หก จะทำได้ดีกว่าค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า Apple Pencil Gen สอง เรามาสามารถทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นมากกว่า แต่มีข้อสังเกตนิดนึงค่ะ เวลาที่จะพิมพ์หรือทำ Presentation มันจะมีแถบคีย์บอร์ดขึ้นมากินพื้นที่ของหน้าจอ mini หกเนี่ยมันตัวเล็กใช่ป่ะ ดังนั้นนะมันก็อาจจะกินพื้นที่เยอะไปหน่อย อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดก็ได้ค่ะ แต่ก็แลกมากับความพกง่ายนะคะ อันนี้ใส่กระเป๋าเดินทางพกไปได้เลย กระเป๋าที่เราถือทุกวันนี้พกง่ายๆ ไม่ต้องแบบหนักอะไรพกพาง่ายสุดๆ ก็ต้องแลกกันมาเนาะ ต่อไปค่ะ วัดเรื่องของการใช้งานและชิปประมวลผลด้วยการ export วิดีโอที่ตัดต่อมา การแสดงสีของภาพกราฟิกบนหน้าจอ รวมถึงพวกเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงด้วยนะคะ เราจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาเทียบกันดูว่าเป็นยังไงค่ะเรื่องคะแนน benchmark ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ mini หก ที่ใช้ชิป เอ สิบห้า Bionic คะแนนสูงกว่าตัว Gen สิบ ที่ใช้ เอ สิบสี่ นะคะ ส่วนเรื่องของการแสดงผลกราฟิกหรือดูหนังทั่วๆไปเนี่ยทั้งคู่สามารถใช้งานได้ดีตามปกติเลยค่ะ มาถึงการถ่ายโอนไฟล์ในขนาดที่เท่ากันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กิกนะคะ ของรุ่น mini หก กับ Gen สิบ รุ่น mini หก เนี่ยใช้เวลาไป ยี่สิบสาม วินาที แต่ Gen สิบ นะใช้เวลาไป หนึ่งจุดสองหก นาที เพราะว่ามาตรฐานของ ยู เอส บี Type C สอง รุ่นนี้แตกต่างกันค่ะ Gen สิบ เป็น สองจุดศูนย์ ส่วน mini หก เป็น สามจุดหนึ่ง ค่ะ มาต่อกันสักนิดนึงนะคะ สิ่งที่แจนลองมา มีอย่างหนึ่งที่แจนอยากพูดถึงก็คือการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงใช่ไหมคะ แจนรู้สึกว่า iPad mini หก เนี่ยสะดวกกว่า เพราะว่าเราสามารถถือได้อย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่าเราเล่นได้แบบถนัดมือมากกว่าเยอะๆอะแต่ว่าตัวเนี้ยพอมันใหญ่อะมันก็จะมีความแบบกว้างอะนึกนึกออกทุกคน เพราะอย่างเงี้ยมันก็มีความมันได้อรรถรสมากกว่าเล่นเกมรถแข่งเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้ง่ายมากกว่านะคะ แต่ถ้าสมมุติเป็นการทำงานก็ต้องบอกตามตรงว่า iPad Gen สิบ เนี่ยมันสามารถทำงานได้ดีกว่า เพราะว่าจอใหญ่เก็บรายละเอียดได้เยอะกว่า เวลาเราจะพิมพ์หรือว่าจิ้มจุดที่เราแบบ เอ้ย ตัวนี้มันต้องการเว้นวรรคตรงนี้นะ มันก็จะสามารถทำได้ดีกว่านะคะ แต่ว่าแบบอย่างเช่นถ้าถือดูหนังก็มีความเมื่อยนิดนึงก็ต้องหาขาตั้งดีๆ ที่เป็นได้องศาของเรา หรือถ้าถือเล่นเกมก็มีความใหญ่ไปนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ มาถึงตัวเต็งนะคะ ที่ทุกคนขอมาเป็นคอมเมนต์ที่ popular มากคือทุกคนพิมพ์มาหมดเลยว่า พี่จีคะ พี่แจนคะ ช่วยเปรียบเทียบ iPad Gen สิบ กับ iPad Air สี่ กับ Air ห้า ให้หน่อยได้ไหมคะ แจนก็เลยจัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แจนเทียบทีเดียวเลยนะ สาม รุ่นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องแรกก่อนเลยคือเรื่องของราคาค่ะ เริ่มต้นที่ iPad Gen สิบ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเขาเปิดตัวมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทตามมาด้วย iPad Air สี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และสุดท้ายค่ะ ราคาปัจจุบันของ iPad Air ห้า สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ Gen สิบ ห่างกับ Air สี่ ที่ สองพัน บาท Gen สิบ ห่างกับ Air ห้า ที่ หกพัน บาทค่ะ แต่ว่าดูนะ หน้าตาภายนอกบอกได้เลยว่าฝาแฝดแฝดสามสี เอ้ย ไม่นะ อันนี้ก็สีเหมือนกัน แต่ว่าก็คนละโทน ส่วนตัวแจนมองว่าเอกลักษณ์ของ Gen สิบ เนี่ย เอาใจคนชอบสีสันสดใสอยู่แล้ว เพราะเราเห็นอยู่แล้วสีที่มันออกมาคือแบบสีสนุกสนุกอะสีแบบดูแบบสดใส น่ารักสดใส แต่ว่าของ Air สี่ เนี่ยจะออกมาแบบน่ารักน่ารักนิดนึง สีมันจะดูมีความแบบพาสเทลนิดนึงอะทุกคนนึกออกปะมันจะมีความเข้มๆแบบเป็นโทนเข้ม แต่สีออกแนวพาสเทล ส่วน iPad Air ห้า ก็จะมีความเข้มไปยิ่งกว่า ในความรู้สึกส่วนตัวแอบรู้สึกว่า Air ห้า สีมันดูมีความแบบผู้ใหญ่ขึ้นนิดนึงเนาะ อันนี้ก็เข้มเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นโทนเข้มแต่ว่ามีความเป็นพาสเทลอยู่ อันนี้ก็สดใสไปเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องต่อมาคือเรื่องของหน้าจอ หน้าจอของทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ เป็น Liquid Retina ขนาดเท่ากันหมด แต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันค่ะ หน้าจอของรุ่น Air ทั้งหมดเลยนะ เป็น Full Lamination ค่ะ จะรู้สึกว่าหน้าจอของเขาเนี่ยไม่มีแกลบในการเขียนเหมือนปากกาแนบไปกับจอเลย ส่วนตัว Gen สิบ นะคะ ยังไม่มีนะ ดังนั้นน่ะ คนที่วาดรูปเยอะๆ คนที่เป็นกราฟิก ซึ่งน้องที่ออฟฟิศแจนเขาบอกเลยว่ามันได้รับถึงความแตกต่างแน่นอน เพราะว่าคนที่เขาวาดรูปอยู่ในจอที่มีแบบ Full Laminate เนี่ย มันทำให้แบบการใช้งานของเขารู้สึกแบบมันเนียนกว่า ตัวนี้ iPad Gen สิบ ก็จะมีความแตกต่างนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณใช้นิ้วเล่นๆเรื่อยๆแบบแค่ทั่วๆไปคุณอาจจะไม่ได้สัมผัสได้ขนาดนั้นอาจารย์ว่านะ ต้องเป็นคนที่ใช้งานกับปากกาจริงๆค่ะ เอาละค่ะ มาถึงเรื่องตำแหน่งกล้องที่ถูกเปลี่ยนไปบ้าง เพราะว่า Air สี่ กับ Air ห้า กล้องเนี่ยจะอยู่ด้านบนตรงนี้ เห็นปะตรงนี้นะคะ แต่ว่า Gen สิบ เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนมาเป็นอยู่แนวนอนเรียบร้อยแล้ว ก็มาลองดูตำแหน่งสายตานะคะ ว่าเวลา FaceTime กันหรือวิดีโอคอลเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากแค่ไหน คือเอาตรงนะ ถามแจน แจนแค่รู้สึกว่าพอในยุคที่เราใช้ Zoom หรือว่าประชุมออนไลน์กันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยหรือเรียนออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยการที่มีกล้องอยู่ตรงนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อการทำแบบนั้นมากขึ้นก็ได้ ดังนั้นน่ะก็เลยอยากเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าถ้าสมมติเราใช้ในการเรียนการประชุมจริงๆเราต้องเปิดกล้องเนี่ยการที่ตั้ง iPad เป็นแนวนอนเนี่ยแล้วกล้องเห็นหมดเลย คือเอาจริงปกติคนส่วนมากที่เล่น iPad ก็ไม่ค่อยตั้งแนวตั้งอะแล้วก็ประชุมอยู่แล้วใช่ปะเขาก็จะตั้งเป็นแนวนอนแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้นคุณลองดูว่าคุณรู้สึกยังไงทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนค่ะ นี่เป็นการทดลองมองกล้องตอนประชุมนะคะ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนแจนขอสรุปว่าถ้าเรามองกล้องของ iPad Air เนี่ยมันจะดูเอียงๆนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามองกล้องของ iPad Gen สิบ นะคะ แนวสายตาเนี่ยจะดูธรรมชาติมาก เหมือนเวลาเราคุยกับเพื่อนแบบมองหน้ากันเลยค่ะ มาต่อกันที่ Apple Pencil ค่ะ มีแค่ iPad Gen สิบ เท่านั้นที่ใช้ Apple Pencil Gen หนึ่ง นอกนั้นนะคะ ใช้ Gen สอง หมดเลย ซึ่งสามารถตรึกตรงนี้ได้ ตัวนี้ก็ตรึกเหมือนกัน มาต่อกันที่เรื่องของชิปค่ะ มีอยู่ สอง ตัวที่ใช้ชิป เอ สิบสี่ Bionic เหมือนกัน ก็คือ iPad Gen สิบ กับ iPad Air สี่ ส่วน iPad Air ห้า ใช้ เอ็ม วัน ค่ะ เป็นพี่ใหญ่สุดเลย ราคาก็เลยจะสูงมาเป็นเลข สอง เนาะ ตัวนี้ยังอยู่เลขหมื่นปลายๆนะคะ อันนี้เป็น สอง แล้ว เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปทดสอบความแรงกันเลยดีกว่าว่า การทำงานเนี่ยเป็นยังไง เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ด้วยนะว่าพอร์ต ยู เอส บี ซี เหมือนกันทุกตัว แต่ว่าโอนไฟล์เหมือนกันหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยคลิปตอบคำถาม iPad Gen สิบ อ่ะแจนได้ลองเทียบให้ดูแล้วแหละ แต่ว่าเป็นการเทียบรุ่นของ iPad Air ห้า กับ Pro เอ็ม วัน รอบนี้เอาอีกทีนึงเลยละกัน ให้เห็นเลยทั้ง สี่ ตัว เพราะว่า Air สี่ อ่ะเขาใช้ชิปตัวเดียวกันกับ Gen สิบ เลยค่ะ มาถึงเรื่องคะแนน benchmark ของทั้ง สาม รุ่นนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ Air ห้า เนี่ยได้คะแนนสูงสุดเลย ส่วน Air สี่ กับ Gen สิบ นะคะ ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ เรื่องการวาดรูปเนี่ยเอาจริงๆแจนว่าสามารถใช้ได้ทั้งหมดค่ะ จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ แต่ถ้าใครสายวาดจริงๆเนี่ยอาจจะแนะนำไปที่ Air มากกว่า จอเขาเนี่ยสีดีกว่าด้วยค่ะ และปากกาก็เป็น Apple Pencil สองด้วยค่ะ แม้ตามคาดเลยค่ะ ชิป เอ็ม วัน อย่าง iPad Air ห้า นะคะ เร็วสุดเลย ตามมาด้วย Air สี่ แล้วก็ Gen สิบ ค่ะ แทบไม่ห่างกันเท่าไหร่เลยค่ะ จากการทดสอบความยาววิดีโอ หนึ่ง นาที ผลที่ได้ก็คือ Air ห้า เนี่ยเสร็จก่อนเพื่อนเลยค่ะ ส่วน Air สี่ กับ Gen สิบ เนี่ยพอๆกันเลยไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่ มาถึงการถ่ายโอนไฟล์ในขนาดที่เท่ากัน จะได้ทำการทดสอบ สาม รุ่นพร้อมกันนะคะ ทุกตัวใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C หมดเลยค่ะ ไฟล์ขนาดเท่ากันเป๊ะ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กิกนะ เริ่มที่ Air ห้า ใช้เวลาไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด วินาที ส่วน Air สี่ เนี่ยใช้เวลาไป สามสิบแปด วินาที แต่ Gen สิบ เนี่ยนะใช้เวลาไป หนึ่งจุดสองหก นาทีเลยค่ะ นี่ก็คือไฟล์รูปสี่รูปจากสี่รุ่นค่ะ แจนขอเรียงตามลำดับความชอบของแจนก่อนเลยนะ ส่วนตัวให้ Air ห้า เนี่ยเป็นที่หนึ่งในใจละกัน รู้สึกว่าชอบสีของ Air ห้า Gen สิบ เนี่ยเอาไปที่สองเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าสีโดยรวมของเขาเนี่ยค่อนข้างดูธรรมชาติ แล้วก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูนวลๆด้วยค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายค่ะคือ mini หก กับ Air สี่ สองตัวเนี้ยรู้สึกว่าเท่าๆกัน เพราะว่าสีเนี่ยอาจจะยังอ่อนไปนิดนึง ก็เลยยังไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ สีผมเนี่ยก็แอบรู้สึกว่ายังไม่ค่อยตรงกับสีที่เราเห็นแบบของจริงเท่าไหร่ค่ะ แต่เรื่องของความชัดก็คิดว่าทุกรุ่นเนี่ยสามารถให้ความคมชัดได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของโทนสีนั่นเองค่ะ ก็แล้วแต่นะว่าเราชอบสีแบบไหนค่ะ ก็ลองเลือกกันดูได้นะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลการทดสอบที่แจนเนี่ยทดลองให้ทุกคนได้ดู ส่วนการตัดสินใจจะซื้อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและความต้องการในแต่ละคนเลยค่ะ บางคนต้องการ iPad แค่พกพาง่าย ดูหนังฟังเพลง เล่นเกม บางคนต้องการแบบไว้สำหรับทำงานเลยจริงๆเอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันนะ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะกับใคร ตัวแรก iPad mini หก ตัวนี้นะคะ เปิดตัวเท่ากับ Gen สิบ แต่ว่าแตกต่างกันชัดเจนในเรื่องของขนาดนึกออกไหมใครที่ชอบพกพาสะดวกเล่นเกม entertain ดูหนังและถนัดมือตัวนี้เหมาะเลยค่ะ เพราะว่าถือมือเดียวมันก็ง่ายๆนะคะ ก็พกพาง่ายใส่กระเป๋าได้เลย ต่อมาที่ Air สี่ นะคะ ตัวนี้นะคะชิปเดียวกันจอเท่ากัน แต่ว่าราคาแพงกว่า iPad Gen สิบ สองพัน บาท แต่ก็นิดนึงนะ คือเรื่องของสีสันน่ะ ตัวนี้สีสันจะน้อยกว่า ดังนั้นตัวนี้จะเป็นสีแบบโทนเข้มนิดนึงเนาะ ดังนั้นก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงาน สีโทนเข้ม แต่สีออกแนวพาสเทล นึกออกปะ คือสีมันแบบพาสเทลอะ แต่มันมาในโทนเข้มๆอะ เนี่ย เอาเป็นว่าใครที่แบบอยากพกพาทำงานได้หลากหลาย ตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเน้นแค่การทำงานไม่ได้ถ่ายรูป มีเรื่องนึงที่แตกต่างกันเหมือนกันก็คือเรื่องของกล้องหน้าค่ะ เพราะว่า iPad Air สี่ เนี่ยให้มาแค่ เจ็ด ล้าน ส่วน Gen สิบ เนี่ยให้มาที่ สิบสอง ล้าน ดังนั้นนะ ใครที่ต้องใช้กล้องหน้าในการประชุมในการเรียน หรือว่าใช้กล้องหน้าเยอะๆเนี่ย คุณก็ต้องชั่งน้ำหนักดูว่าคุณอยากได้แบบไหน เพราะว่ามีตัวชิปเหมือนกัน แต่ว่ากล้องหน้าที่แตกต่างกันถ้าคุณใช้กล้องหน้าเป็นประจำในการประชุมออนไลน์ แนะนำ Gen สิบ ค่ะ ต่อมาที่ iPad Air ห้า กับ iPad Gen สิบ นะคะ สองตัวนี้แตกต่างกันหลากหลายอย่างเลยค่ะ เป็นคู่ที่แจนคิดว่าวัดใจเลยอะ เพราะว่าราคาห่างกันตั้ง หกพัน บาท แต่ถ้าคุณตัดสินใจซื้อคุณก็จะได้ เอ็ม วัน ใน Air ห้า แต่ถ้าคุณมีงบจำกัดไม่ได้ใช้งานหนักมาก Gen สิบ ก็ยังสามารถใช้งานได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานของคุณ คุณต้องการใช้งานเขาหนักแรงมากแค่ไหน คุณก็ต้องลองพิจารณาดูตรงนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูรีวิว iPad Gen สิบ เทียบกับ iPad Gen เก้า ก็สามารถไปดูได้ในคลิปที่พี่ซีแกะกล่องรีวิว iPad Gen สิบ นะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะ น้องๆ นักศึกษาหรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนใช้ iPad รุ่นไหนอยู่ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเจนก็อาจจะรู้ไม่เท่า เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ iPad ทุกตัวเป็นประจำแจนใช้ iPad ตัวหนึ่งรุ่นเดียวอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็อาจจะมีแบบมุมมองของเรา ถ้าใครมีมุมมองใหม่ๆ อยากแชร์ให้เรานะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย เรายินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกๆ คนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปบอก Apple ให้เขาสามารถพัฒนาให้ดีขึ้น หรือว่าเอามาพัฒนารีวิวของเราให้ถูกใจกับคนดูมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ